บ่บ่ได้แห้งบ่
สบายดีสบาย อ่ะสบายดีท่านผู้ชมเนี่ย
ก็สบายดีอยู่ท่านผู้ชมนะ
เออ
นั่งอยู่เดี๋ยวพี่นั่งดิ
สบาย อันนี้เฮ็ดหยังมื้อนี้มาเฮ็ดหยังมื้อนี้
นกมือเสีย เอาไปนี่นะ
เออ
โอ้มาขาชิ้นไงไม่มาขางูอะ
มาขายชีนเออเอามาขายชีนเพิ่นว่า
มาขาชิ้น เออมาขาชิ้นบุญใหญ่
บุญใหญ่บุญใหญ่บ้านเฮานี่เนาะ
บุญใหญ่บ้านเพิ่น
เออบ้านเพิ่น
เออ
อ่าบ้านเพิ่นกับบ้านเพิ่น
บ้านท่าแสดงนั่นแล้ว
เออบ้านอะไรผู้นี้บ่
บ้านท่าแสดงนั่นนะ
อันหัวหน้าศิลปะพื้นบ้านเมืองเฮากำลังย่างมา
เออ เออ
เพิ่นกำลังก้าวมาได้พุ่นจะหน่อยจึงทักทายเพิ่นเด้อ
เออ จะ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 
อืมเพิ่นผู้เสื้อลายอันนี้หั่นน่ะเพิ่นมาแล้ว
เพิ่นน่ะเนาะคือนำพาเนาะเพิ่นก็ยังมาเนาะ
เฮ้ยตาที่ไปย้อนตานะ
โอ้สบายดีสบายดี
เฮ็ดยังกันนะบาดนี้
นี่เนาะคือทีมงานของพวกเราเนาะ
เบิ่งกันนี่แหละเฮ้ยมื้อนี้ก็ชุ่มแซวบุญใหญ่
ทีมงาน เออ
เออมีหยังกับพุ่นไปพัวพันนำเพิ่น
มานี่เพิ่นล่มงัวพี่น้องเลย
เพิ่นกำลังออกไปทางงาน
งัวประเพณีบุญใหญ่ อันนี้แนะนำแน่เนาะเป็นอะไรมื้อนี้
เอาบาปลายไป
อ่าเพิ่นนี่เพิ่นจะออกทะลกทะลกแน่เนาะเพิ่นว่าเฮ็ดหยังก็คือบาปคือหยังเนาะ อันนี้นี่ก็หางมันก็เฮียแล้วเนาะหางพัวมันเนาะ
หางมันหางงัว
เฮียแล้วหางเฮีย หางงัวเฮียแล้วเนาะ นี่เขามาขางัวเนาะ
มาจากภาพ
นี่คือทีมงานเฮาเนาะมานำกันนะพี่น้อง
งาน Channel เจ้
เอองัว
งานผมมา
คือว่า
เดี๋ยวขาเฮ็ดงานประเพณีบุญใหญ่เนาะ
งานผมมา Channel
บุญบั้งไฟพี่น้องเลย นี่
แม่จะว่าบุญดี
นี่
ข้าจะบุญพ่อ
นี่คือผู้นำพานี่เนาะ
ผู้นำพาได้ผู้แทน
ผู้นำพาผู้แทนเนาะ
ผู้แทน เออผู้แทน ผู้แทนได้แต่
อันนี้ก็ จักเพิ่นมาแต่ไสเนาะ
เพิ่นหายิงนะ
หาก็เห็นเนาะคือ
เพิ่นหายิงนะ
เออหมู่เฮาเองลืมเนาะลืมเพิ่น เอาสัมภาษณ์ให้เพิ่นชื่อหยังเนาะบางท่านชื่อ
บ่มา มานี่ซื้อ
ผู้คนเนาะว่าเพิ่นชื่อกันหยังกันแน่ อาจารย์ชื่อได้ไหนเดี๋ยวนะเนาะตั้งแต่นี้แหละ
เขาก็อายกล้องเลยเนาะ
ฮะ ชื่อหยัง
เขาอายกล้องแล้วบอกเป็น
มาหางัว
เออ
เรามาหางัวมา
นี่ชื่อกินเดียบเนาะ
มาหางัว กินเรียบบ่
นี่โซกินเกี้ยง
กินเกี้ยงก็กระดับกระเรียบกู ย่านนะกูจะว่าชอบกินเกี้ยง
เอามาทำวิธีต่อเลยนี่เขาสิ ดำเนินการเผาเนาะกำลังเผา
เผาบ่เนี่ย
กับบ่ใหญ่ปานใดเนาะพี่น้อง
ประมาณร้อยสองร้อยโลดิ
เบาแบง เออ
ได้บ่
มีจุเนาะมีจุมีจุ
มาเลย ใส่ลายเนี่ยกูแต่ผมไม่
เปิดในร่างเอาเพื่องเผาเนาะ
ไหนครับเอ้ย
นี่ อันนี้ก็คือหัวหน้าเขาเนาะ หัวหน้าขางัว
หน้าบ่ นี่เป็นลูกน้องเพิ่น
ผู้ใดโลกช่วยก็จะว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ
บุญมันเฮาเด้
บุญบ้านเฮา
บุญเฮาวันนี้บามีอย่างไรนะบุญเฮาบาพิโตไปเลย บ้านที่บ้านมีหลายบ้าน
ให้เอาดีดีอยู่เนาะ
อันเป๊กเป๊กนะเปิดจะตู้เลยอ่ะเชลชอเล็กเนี่ยหาเลาะนะถ้าเขาท่าอีกบ้าน
เดี๋ยว ฮะ
อืม
เออ
เออบัด
อันนี้เฮา ถ่ายตอนเผาเนาะแบบป่าเขาสิมาถ่ายอีกเทื่อนึงเนาะ ถ่ายให้พี่น้องได้ชมกันเนาะ ว่าวิธีการเผางัวมันเป็นยังไง ปาดงัวมันเป็นยังไง
มันเป็นยากกับเซ็ตมาดิ
นี่
เฮ้ย
<laughs> เนาะ
มันเป็นยากกับเซ็ตนะ
เออพอได้อยากแชทมานี่หัวหน้าเพิ่นจะไปส่งให้เนาะเพิ่นนี่
ยากกันเซ็ตมา
<laughs> ขายพี่น้องเลยขายคือกัน
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็ มา กิน
ขัวงัว
ซอยจุเนาะพี่น้อง <laughs> หลังจากกัน จาหลายเทื่อ มานานเลยเนาะ ก็มื่อนี้ก็ถือโอกาส มากินซอยจุให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะนี่อันนี้คือหยังก็นี่นะเขาเอิ้นนะ
คันเทนา
อันนี้คือคันเทนาเนาะภาษาลาวเขาเอิ้น <laughs> เจียวเขาก็ปรุงไปเรียบร้อยแล้วเนาะกินไปแล้วครึ่งหนึงพี่น้องเลย
มา มากินน้ำกันพี่น้อง
เบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่ง
โอ้
ขั้นตอนนี้เฮาสินี่คือตับเนาะ นี่ ตับ เฮาสิห่อคันเทหน้าพี่น้องนี่
เอาว่าไปเอาว่าใบเหมือนมันนี่ใบทอง
ห่อเนาะอ๋ออ๋อเจียว บ่มีขาตั้งกล้องพี่น้องเอ้ยจับมือเดียวเนาะ
ตาเขียวเนาะ
ตอนนี้ก็
นะ
คู่
ขนาดนานี่บ่คือสิ้นดาสิ้นหมาเนาะ ตาเขียว โอ้โดดโดดดีว่ะ
เอาพริกให้น้ำพี่น้องเอ้ยลูกโดด
วับ โอ้
อืม
เป็นไง
แซ่บ จังที่ ข้างหลังเพิ่นยังคั่วอยู่พี่น้องทางนี้กินถ่านเนาะ สิเบิดเครื่องโตแล้ว อืม
โอ้ยว่าสิละเพิ่นย่อเบิด
กดถ่ายได้ไหม
ยกโป้เลย
เฮ็ดเฮ็ดข้องคอเลยวะ
โอ้
เฮ็ดข้องคอเหรอมั้ง
อากินโชว์พี่โชว์พี่โชว์น้องในจักบาท นี่เนาะ เอาเพราะว่ากันพี่น้องเลย ของมัก เพิ่นอยากเขินๆแน่เนาะมือใหม่พี่น้อง เอาทั้งนี้ก็เอาของเฮานี้เลยเนาะเฮาก็สิบ่มีคลิปดำเนินการเนาะมันพี่น้อง เอาเพิ่นบ่เอาเนาะอันนี้เอาสิเลือกเอาตัวมัน
ไม่ล่างบ่นี่ไปแล้วบ่
เออไปคุณ ไปก่อนเอาไปก่อน
นี่
ไปล่างใช้ตู้นองบ่
นี่เลย
ผู้ตู้ไปนองผู้ไปไปอันนี้เขาสิทำการไปล่างก่อนเนาะไปล่างอันนี้มัน เป็นหยังเอื้อนคันทานาคันเทนามันเนาะ ฮะ นี่คือ น้ำเพียเนาะ บ้านเฮาเอิ้นน้ำเพียเนาะ บ้านชุมเจ้าเอิ้นหยังเอิ้นขี่บ่ ของมักพี่น้องเอ้ย ผลทั้งนั้นกับปากบ่ได้ขยะเนาะพี่น้องมักขนาดนั้น เดี๋ยวไปเท่าสอบถามมันก่อน เป็นเป็นอะไร โอ้
เออ
คนไทยก็มีเนาะพี่น้อง อืม
เอ่อมงนี้เป็น ขางัวพี่น้อง เอ่อที่ประกอบส่วนน้ำบุญบ้านโคกใหญ่บุญใหญ่บุญบังไฟว่าสั้นซะเออว่าง่ายๆเออเหตุกินเหตุของประเพณีบ้านเฮานี่ละ
อ่า
ที่ว่ามีขางัว กินสั่งสรรค์กันนี่แหละ
ขาง่วงเนี่ยขาคนนี่ดิ
เออ ถ้าผู้ใดอยากมัก แบบสดๆดิบๆก็
อืม
เข้ามาทางนี้ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ
อืม
เออมาโลด
มาแล้วมาแล้ว
อ่าผู้นี้แน่สัมภาษณ์ให้แน่บัดนึง
พลาดไปได้ได้ ลงคะแนนโคสุด
อ่าวิธีปาดนั้นในไหนง่ายเนาะ ครัว
เออ
ปาดตอนน้อยๆมันยังง่าย
อ่า เฮ็ดได้ไดจัง ปาดง่ายปาดหยังครัวง่ายเนี่ย
อืมแบบปาดง่ายคั่วง่ายเนาะ
อืม
ปากมันโตเด้
อืมผ่าเข้าๆคักเนาะ
ผ่าเขาๆคนนะพี่น้อง เฮากับบ่มีแนวถามกันเนาะเฮ็ดเว้ากันไปสิแหละ นี่คือเลือด
บุไปสัมภาษณ์บุคนจำจุผมไว้
เลือดอ่ะ สัมภาษณ์นี่เนาะอ่ะเป็นอะไรเนาะกันกินเนาะ แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บบ่
แซ่บหลายเนาะ
อืมเสียบหลาย
อ่ากินโชว์นะกินโชว์พี่โชว์น้องไงจักบาท
อืม
อ๋อนี่ตับพี่น้องเอ้ยวับบู คัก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 
อืมเครื่องนึงอะเบิ่ง
นี่ แซ่บหลายบ่เจ๊
เสียบหลายเสียบหลาย
อ่าแซ่บหลาย
เห็นว่าน้ำคลิปครับนี่เฮ็ดคลิปแล้วมาไม่เชียว
อายคนเด้
กินกันว่าเยอะ
อันนี้เพิ่นบ่เดียวกล้องเลยเนาะ นี่
เพิ่นอายเด้
เบิ่งแล้วเพิ่นกินกินแค่อย่างเดียว
เพิ่นอาย พอเด้อ
เอาเฮ้ย
เพิ่นมักแท้ตับมันนี่
ไม่จะคักแต่พี่ยังเหนียวอยู่ เรียกมาต้มนะ เดี๋ยวไปต้มเพียชุด
สดสดๆพี่น้องเอ้ยนี่สดนี่สดอีหลี
ตับมันเฮ็ด ตับมันเฮ็ดเก้าอันเนาะทุก ตับมันจะปะเก้าอันแล้วเนาะ
ของแท้แน่นี่ เอากระมงรถ
อืมกับหม่องเพิ่นว่า
อืม บ่แม่น ที่ธรรมดาเด้อ
ยายเป็นเนาะมันตู้
มือใหม่พี่น้องเอ้ย สิว่าบ่เก่งแน่
เอาลงใส่รถตุสาร ลงใส่เออ เอามาขลังมาลงใส่เอามาขลังมัน
เนี่ยยังแค่
เออ
มาออกมา
เออแล้วอยากเอามาดับ
มันก็ออกมามัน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 
ลงทางรถเครื่องใน
ที่ของมันก็นอกที่นอกที่ของคุณยา คือบ่าวบัวไล่เนี่ยเราเห็ดขักเราว่าขักกินยาขักก็คือ
มือใหม่วะ
เอาลงรถนี่เอาซอยที่ยาเลย เครื่องในแล้ว
อันนี้ไงความเบาเก่งเบานี่กูว่า
บ่
สัมภาษณ์แน่
หายคน
หายคน
หายคนได้ หายคน
หายคนอยู่ทุกคน
หายคนได้
ที่เอาไปได้
เนาะหายคน หายคน หมูสิฟ้าดัง หมูฟ้าดังสิว่าได้แล้ว หายคนจริงเลย เอาไปนอกรถฐานจ้ะเอาไปนอกรถตีน ตีนได้ผักประตูพันประตู พันนี้ไม่ได้พาไปป้าป้าเราบอกพาประตู แต่ป้าสิพัน
ได้ดีพี่น้องเอ้ยงัวสองตัวเนาะ
โอ้ว่ารู้ว่าสองโตก็ต้องเรียก
สองตัว
บ่มาตัวหนึ่งเด้ แม่คมนะ ตัวหนึ่งตัวนี้ตัวหนึ่ง
ย่านผู้ว่านถามหาสันอยู่บัดนี้ให้แต่ตัวเดียว ตอนนี้เพิ่นก็โซ่ตับอยู่เนาะสองเบิดครึ่งหนึงแล้วตับแต่พี่น้องเอ้ย โซ่แต่ตับเนาะอันตับอันเดียวหักกลับไปกลับมาอยู่ <laughs> อย่าว่าหลาย
เออสิแตงอยู่พี่แล้ว อันเพี้ยนบ่เอาก็ย่าตัวเอง
เดี๋ยวเขาสิไปเบิ่งเพิ่นล่าง เครื่องในมันเนาะ สีละเพิ่นกำลังทำการล่างอยู่ นี่ นี่คือการวิธีไล่ ใส่งัวเนาะ เครื่องในมันพี่น้อง นี่คือเพียแก่เฮากับบ่เอาเนาะ เฮาสิเอาแต่ เพียอ่อนมัน เมื่อใส่ลาบหรือว่าใส่ก้อยนี่แหละเนาะ
มาด้านตัวนี้
ผักหลายพี่น้องเอ้ยนี่ นี่ลาบ
อันนี้เขาเอิ้นหยังพี่น้อง
ขนานาเนาะคันแท้เพิ่นว่าผ่าขี้ริ้วเนาะ
นี่คือผ่าขี้ดิ้ว
เออผ่าขี้ริ้วมัน
เข้า ห้องหรือว่าเข้าหยังเนาะเขาจิเข้าไปแล้วก็เซ็ต
แมนแมนแมน
คิดสภาพด้วย
เจ้าเจ้าเจ้า กดติดตามแนวบ่าวสีลาดบ้านโคกใหญ่ใช่ปะ มือใหม่เนาะ ไผนะ
โอ้ เอาใกล้คน
ปะเกี่ยวหางมัน
มาใส่
ใส่มันล่างเตะปาด บีบมันนี่ปั้นนี่ก่อนนี่จะปั้นอันนี้ยังเอิ้นยังวะ บ่ ยังมันสามพันหลืบบ่ นี่เพิ่นถือไปคือสามพันหลืบเนาะพี่น้อง บอนพี่น้องรักงัวเพิ่นมาค่ะ
หาเรื่องเลยหาเรื่องเลย
อ่าบ่อนใดเฮาบ่บ่
ค่อยขาหลังขาหน้าเนี่ยเป็นย่อย
เครื่องใน
แล้วย่อย
แล้วไม่ได้เอาไว้
ยังอันนี้
นี่คือหยังมัน
ปั้นนะบ่อน
นี่คือหยังมันนี่
สี่พันดึก
สี่พันดืบเนาะ